โอ้หัวกันนอนตื่นพี่น้องอ่ะเข้ามา แชร์ก่อนเลยบัดแรกอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ก่อนจ้ะ อ๋อคือว่าขึ้นเนาะบัดนี้ ขึ้นแล้ว สวัสดี FC ครับสวัสดีพี่น้อง ทั่วประเทศครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน แล้ว สวัสดี FC ครับสวัสดีพี่น้อง ทั่วประเทศครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน สวัสดี FC ทั่วประเทศครับสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี127คนสวัสดีครับ ก็อยู่กับอาจารย์นอตตี้นะครับวันนี้ก็ก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์จะมาพูดเรื่องลาวกับนอยวันนี้ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับฮานอยแล้วก็ลาวนะครับที่วันนี้ เข้าตัวเน้นๆนะครับฮานอยก็57ลาวก็10ตัวเดิมอาจารย์อัดคลิปอาจารย์บอกอาจารย์ย้ำเลยว่ายังไงลาวมันก็ออกตัวเดิม1001นะครับ1001ใครมาสำนักวันนี้อาจารย์มาไลฟ์ช้าอาจารย์ตางแดงไม่ต้องแปลกใจอาจารย์นอนหลับเพิ่งตื่นสวัสดีอาจารย์ฝนตกไหมฝนตกวะฝนเช้าแล้วครับ ฝนไม่ตกแล้วอาจารย์อยู่บ้านแม่นะครับนี่ อยู่บ้านคุณแม่มาเฝ้าแม่นะครับก็แต่ไม่ได้เฝ้าหรอกแม่เฝ้า <laughs> นอนหลับมาหอดกันหลับเลย เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีคน700คนวันนี้เดี๋ยวพูดเรื่องรัฐบาลไทยชุดเน้นย้ำกันอีกครั้งแล้วก่อนที่พรุ่งนี้เราจะจุดธูปปู่แล้วก็ พูดเรื่องฮานอยวันนี้พูดเรื่องลาววันนี้หลายคนที่เล่นนอยเล่นลาวที่ติดตามอาจารย์สังเกตไหมว่าวันนี้เลขอาจารย์เปลี่ยนไป เลขอาจารย์เปลี่ยนไปยังไงนะครับเลขอาจารย์วันนี้มีแค่น้อยชุดน้อยชุดก็คือปกติจะมีอยู่6คู่3ตัวมีอยู่3คู่แต่ครั้งนี้อาจารย์เปลี่ยนใหม่เลขมีแค่4คู่3ตัวมีแค่2คู่ทั้งฮานอยทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทย ชอบไหมชุดแบบนี้ชอบไหมแล้ววันนี้ แม่นด้วย4คู่แม่นกว่า6คู่ครับคือเลขน้อยแต่ 100% ถ้าจะถูกยังไงมันก็ถูกไม่จำเป็นต้องให้เยอะ คนมันจะถูกให้น้อยมันก็ถูกคนมันไม่ถูกให้จังไดมันก็ว่าถูกต้องบ่ให้น้อยเล่นน้อยให้น้อยยิ่งอัดได้ ยิ่งแบบมีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะใช่ไหม เนี่ยวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกันก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์เปิดเลขให้เบิ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อาจารย์ขออนุญาตเปิดเลขโซพ่อแม่พี่น้องทุกภาค ทุกผู้ทุกคนทุกนามทุกประการนะครับ ใครเข้ามาก็คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยคนดูตั้ง 1,200 อ่ะคิดถึงอาจารย์นะครับดูนะ เราไปดูนะครับวันนี้เลขของอาจารย์ เอาไปดูฮานอยก่อนฮานอยนี่เลขออก75นะครับ ฮานอยนี่ออก75ออก75นะครับอาจารย์ให้แค่4คู่ก็คือ54 57 49แล้วก็59ให้น้อยแต่ 100% รูด5เลขที่ออกคือ57เข้าตัวเน้นเลยครับไหนใครถูกบ้าง ไหนใครถูกบ้างครับ นะไหนใครถูกบ้าง5775นะไหนใครถูกบ้างครับ ส่วน รัฐบาลลาวส่วนลาว อาจารย์ผอมลงไปว่าพี่ไม่ได้ติดตามผมหรอครับทำไมผมถึงผอมนะ ผมอธิบายไปแล้ว นะครับ แล้วลาววันนี้มีแค่4คู่ครับมี13 10 30แล้วก็12ให้น้อยแต่ 100% ลาวเลขที่ออกคือ01040ออกตัวเดิมครับพี่น้อง ออกตัวเดิมครับ นะออกตัวเดิมครับ1001งวดที่แล้วก็ออก10ลาวทั้งรูดทั้งเจาะมีแค่4คู่ครับเลขไม่เยอะครับนี่1 2 3 4 1 2 3 4 4คู่ หน่อยเหมือนกัน1 2 3 4ออก57หน่อย ลาว4คู่10ออก10เหมือนหวยไทยแล้วนั่นแหละ หวยไทยเราก็4คู่เห็นไหมเนี่ยหวยไทย2 3 2 3 7 2 1 7 2เนี่ยก็ออก21เห็นไหม หวยไทยงวด76เหมือนกันเนี่ยมีแค่4คู่ครับงวดนั้นก็ออก76งวด16สิงหา อาจารย์ก็เลยคิดว่า โอ้ย จะ ให้เยอะไปทำไมนะ ในเมื่อ ให้เยอะก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเข้า ก็เลยตัดจาก6คู่ที่ปกติจะให้เรา6คู่ให้หน่อย6คู่ ก็เลยตัดเหลือแค่4คู่เหมือนรัฐบาลไทยเพราะรัฐบาลไทยอาจารย์ให้4คู่มันก็แม่นนี่มันก็เข้านี่ ก็เลย ตัด ให้น้อยตัวเลขจริงๆมันมีอยู่96ตัวมีอยู่100ตัวอาจารย์ตัดเหลือ4คู่ตัดออกตั้ง96ตัว แล้ววันนี้เข้าด้วยแล้วอาจารย์อัดคลิปริวคลิปเดียวให้ถ้าใครได้ดูอาจารย์จะพูดเลยอาจารย์คิดว่าลาววันนี้จะออกตัวเดิม อาจารย์ชอบมากเลย1001ใครได้ดู นั่นแหละไปดูก่อน ใน YouTube เหมือนกันอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์คิดว่าลาววันนี้ คิดว่าจะออกตัวเดิมงวดที่แล้วมันออก10นะมันออก210งวดนี้มันก็ออก10อีกเป็นไง เลขออกตัวเก้าครับพี่น้องอาจารย์ดักถืออาจารย์คิดว่ามันสิออกตัวเก้าอาจารย์บอกในเลี้ยวใน ริ้วพร้อมในเลี้ยวล่ะเนาะสวัสดีคนดู 2,000 ครับ นะ สวัสดีคนดู 2,000 แล้วทีเนี้ยคนที่ไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ เอาคนไม่ถูกมาดูไลฟ์ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเห็นไหมคนที่ไม่ถูกอาจารย์พูดจนปากเปียกเบ้าจนสิบ่มีแนวสิเบ้าใครอยากเข้าห้อง VP เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเข้ายังไงอยากได้เลขไวอยากได้เลขเน้น ได้ดูคลิปอาจารย์เลยถูกทั้งรุ่นทั้งเจาะอาจารย์ของจริงอีหลีปังมากอาจารย์สุดยอดมากๆเลยค่ะเป็นไงเดี๋ยวอาจารย์เอา iPad ก่อน วันนี้ไลฟ์ไม่นานนะทุกคนวันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวกะที ไปนอนต่อแล้ว นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอาจารย์เปิดไลฟ์อีกเพจหนึ่งก่อนเพราะว่ามันไลฟ์ 4-5 เพจพร้อมกัน จะได้แบบ ไลฟ์อีกเพจหนึ่งก่อนเพราะว่ามันไลฟ์ 4-5 เพจ มันจะได้เห็นข้อความทุกเพจนะครับสวัสดีหนึ่งคน 1,800 คนตรงนี้หนึ่งคนพนะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง ชมใหม่ปังๆแป๊บหนึ่งนะอาจารย์อาจไม่ค่อยได้อ่านข้อความแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ตั้งกล้องก่อนอาจารย์ไม่ได้อยู่เฮียนอาจารย์อยู่เฮียนแม่ มันก็เลย กินข้าวในเด้อโอ้นอนหัวกระตื่นป๋า ตื่นมาเลขเข่าได้ไล่สดข่อย อ่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งก็ สำหรับ ใครที่อยากเข้าห้อง VP นะครับวันนี้ อาจารย์ให้2 7 2 3 7 3แล้วก็2 1เชื่อไหมงวดเมื่อกี้บางคนไม่ถูกเพราะเอาแต่27แต่ไม่เอา21ทั้งที่เลขมัน4คู่อาจารย์เคยออกมาพูดเรื่องนี้แล้วว่าเอาเหมือน ถึงไม่ถูกถึงเอาไปหมดแล้วไม่ถูกอย่างน้อย พี่ก็ได้ทำเต็มที่พี่ก็นอนหลับแต่ถ้าพี่เอาไม่หมดแล้วมันเสือกเข้าเสือกถูกเป็นทุกข์เพราะว่า กูไม่น่าตัดออกเลยอุ้ยกูน่าจะเอาแค่อีกตัวเดียวอุ้ยเนี่ยตอนนี้เป็นทุกข์อยู่ ผมพูดนี่เรื่องจริงเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ เป็นทุกข์อยู่ได้หลายกลัวปะทู่ถามว่าหัวลานลื่นคู่ <laughs> ใครยังไม่เห็นนะอ่ะไลน์เมื่อกี้ที่ให้แอดไปก็มาบูชาเลยนะครับไม่ต้องรอแอดมินตอบโอนเงินได้เลย นะเอาธูป199ก็ได้เข้ากลุ่มแล้วน้ำปลาร้าลังหนึ่ง470 3ขวด180เอาชุดปู่เวทนะใครไม่มีดวงก็แนะนำชุดปู่เวทแล้วก็กำไรรุ่นแรกนะครับกำไรรุ่นแรกหมดแล้วหมดเลยปู่เวทก็499นะครับรัฐบาลไทยก็ให้4คู่เน้นๆครับชุดเต็มก็ลงไปแล้วมี06มี69มี02เม็ดเดียว90นะครับ3ตัวมี690กับ092ธูปปู่พรุ่งนี้3ทุ่มเจอกันไลฟ์สดนะครับ เนาะรัฐบาลไทยก็ขอให้เฮงๆรวยๆป้าคนดูตั้ง 2,000 เด็กปันนี้กระเบิ้งกันนะครับขอบคุณหลายๆครับมื้ออื่นเจอกันเด้อ 3 ทุ่มไลฟ์สดที่เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับฝากกดติดตามกดติดดาวเพจไว้ด้วยเพจสำรองช่วงนี้เพจจริงมีปัญหาแล้ว ลงหวยหลายชุดไปแล้ว ชุดเน้นชุดเต็มก็ลงไว้แล้วนะครับนะครับ อย่าลืมไปติดตาม TikTok ให้ด้วยนะครับ TikTok ใครที่ยังไม่ติดตามโอเคนะครับทุกคนลูกศิษย์วันนี้ก็ อาจารย์ไม่ไหวแล้วอาจารย์ก็มาไลฟ์สั้นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน 3 ทุ่มมาร่วมขอขมากรรมนะครับใครไม่ถูกก็ เอาสิ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์บอก ให้ไปปฏิบัติหวยมันก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละอาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่าเข้าทุกงวดดอก บางครั้งก็ไม่ถูกนะครับไม่ใช่ว่าให้4คู่แล้วจะถูกตลอดบางครั้งเราก็ผิดหวังบางครั้งเราก็เสียใจวันนี้มันฟุกเข้าครับ งวดก่อนมันก็ไม่เข้าดอกกับว่าได้มาไล่สดโม่ของสี่ดอกงวดก่อนมันบ่เข้าเนาะงวดใดเข้าอาจารย์ก็โม่แล้ว งวดใดบ่เข้าห่วย บ่โพดฮอดเฟซพุ่นแล้วครับมันกะมีเข้ามีหลุดพี่น้องงวดใดบ่เข้าก็บ่กล้าเว้าหลายก็บ่กล้ามาสอนคนเพราะว่ามันบ่ถูกแม้ก็อยากอายเนาะมันถูก <laughs> เว้าดีเนาะข่อยนี่ นะครับ นอนหลับฝันดีนะครับทุกคนอาจารย์ไม่ไหวแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและยืมไปติดตาม TikTok ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอกล่าวลาทุกคนตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับขอบคุณขอโทษทุกข้อความที่วันนี้ไม่ค่อยได้อ่านออกเสียงเลยเพราะว่าไม่ไหวนะครับเนี่ยจะวูบอย่างเดียวตอนนี้กินน้ำแดงนะเมื่อกี้เนี่ยกินน้ำแดง คอยกรอกน้ำแดงครับเมื่อกี้คอยสีวูบพี่น้อง นะครับ กะฝากไว้เป็นการบ้านเด้อไปทบทวนเบิงดวงผู้ใดบ่ดีก็ไปสวดขอขมากับในช่อง TikTok อาจารย์ปักหมุดไว้แล้วไปสวดทุกคืนก่อนนอนใครสวดบทขอขมากรรมก็จะทำให้ดวงดีขึ้นแล้วก็ฟังอาจารย์น็อตไลฟ์บ่อยๆนะครับหนึ่งก็เชื่อมั่นศรัทธาก่อนถึงจะถูกหวยใครไม่ศรัทธาปู่ไม่ศรัทธาอาจารย์ปู่ไม่ให้ถูกหรอกจริงๆให้เชื่อมั่นนะครับถ้าเชื่อยังไงก็ได้ครับสำเร็จนอนหลับฝันดีคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับสิ่งไหนที่พูด ไม่ถูกใจใครก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ